หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทค่ะได้สนับสนุนอากาศยานร่วมกับทีม Sky doctor โรงพยาบาลศรีสังวาลในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยชาวต่างชาตินะคะที่มีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไปรักษาตัวจากแม่ฮ่องสอนไปยังจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทกองกำลังนเรศวรได้จัดอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ใช้งานแบบทั่วไป 212 ร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินทีม Sky doctor โรงพยาบาลศรีสังวาล โดยรับตัวผู้ป่วยชาวต่างชาติเพศชายอายุ 83 ปีซึ่งมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะซึ่งเกินศักยภาพของโรงพยาบาลในพื้นที่ที่จะรักษาได้ โดยเฮลิคอปเตอร์ได้ขึ้นบินจากสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ใช้เวลาบินเพียงแค่ 50 นาทีและสามารถส่งตัวผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ทั้งนี้หากใช้การเดินทางโดยรถยนต์จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนมายังจังหวัดเชียงใหม่จะใช้เวลานานถึง 5 ชั่วโมงนะคะสำหรับปฏิบัติการ Sky doctor นี้กองทัพบกได้ทำข้อตกลงร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในการส่งผู้ป่วยฉุกเฉินในถิ่นทุรกันดารห่างไกลด้วยอากาศยานเพื่อช่วยชีวิตได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ และนอกจากนี้นะคะชุดปฏิบัติการบินทหารบกกองกำลังผาเมืองยังได้จัดเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ 212 หรือฮท212 จำนวน 1 เครื่องสนับสนุนสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพช.ในการปฏิบัติภารกิจบินรับผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศ ซึ่งผู้ป่วยรายดังกล่าวค่ะเป็นเพศชายอายุ 79 ปีมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยทีมเจ้าหน้าที่ได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อส่งตัวเข้ารับการรักษาพยาบาลต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งภารกิจในครั้งนี้นะคะใช้เวลาบินประมาณ 50 นาทีและถ้าหากเคลื่อนย้ายลำเลียงผู้ป่วยทางรถยนต์อาจจะต้องใช้เวลานานกว่า 5 ชั่วโมงกระทั่งผู้ป่วยได้ถึงมือทีมแพทย์อย่างปลอดภัยค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับภารกิจดังกล่าวเป็นไปตามข้อตกลงของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยกรณีฉุกเฉินในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารให้ได้รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้อย่างทันท่วงที